ถ้าอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ ให้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำแต่ละคนอาจจะทำงานภายใต้เซฟโซนของตัวเองนะครับ ภายใต้ความปลอดภัยที่เรารู้สึกมี กิจวัตรและความคุ้นเคยเนี่ยแน่นอนว่ามันให้ความปลอดภัยเรา แต่สิ่งที่ตามมาด้วยก็คือ มันจำกัดเราอยู่ในขอบเขตของสิ่งที่เรารู้ ความพยายามที่เรามี และมันไม่มีความท้าทายหรอกครับลุงตี่มีคำถามสำหรับทุกคนนะครับว่าคุณคิดว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเมื่อไหร่กัน และตอนนี้คุณได้ทำมันหรือยังลุงตี่ว่าสิ่งที่ไม่คุ้นเคย เราไม่ควรกลัวมัน แต่ควรจะโอบกอดรับเส้นทางที่ไม่รู้จักนั้น คุณไม่ควรหลีกเลี่ยงมันหรอกครับ แต่ต้องมีการกำหนดไว้ว่าหากเรามีความปรารถนาสิ่งที่เราไม่เคยมี ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวอะไรก็ตาม เราต้องเต็มใจทำสิ่งที่เราไม่เคยทำซึ่งอาจหมายถึงความรู้วิชาใหม่ๆ ที่เราต้องเรียน การสร้างเครือข่ายนอกกรอบที่เราเคยมีอยู่ การกล้าที่จะเสี่ยง หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันของเรา เรื่องราวของนักนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยลุงตี่ว่าเขาก็มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเขาก้าวข้ามสู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคย เขาเต็มใจที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำเพื่อดูว่าสิ่งที่คนอื่นไม่ทำนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นของใหม่อยู่บ้างไหม และเชื่อว่าศักยภาพของจินตนาการของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์อยากบินได้ของสองพี่น้องตระกูลไรท์หรือการใช้กัมมันตภาพรังสีที่ก้าวล้ำยุคสมัยของมารีคูรีพวกเขาไปไกลเกินกว่าขอบฟ้าที่เขารู้จัก และด้วยเหตุผลนี้มันทำให้เกิดความสำเร็จในบางเรื่อง ผู้ที่กล้าที่จะเดินไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เขาจะสามารถสร้างความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยมีได้ครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะค้นพบกับความสามารถใหม่ๆ และพัฒนาจุดแข็งใหม่ๆ กระบวนการในการบรรลุสิ่งใหม่ๆ นั่นเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจนะครับ แต่ว่ามันต้องมีเพื่อให้เกิดการเติบโต และการเติบโตนี่มันมาพร้อมกับความเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้น ความเจ็บปวดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ ที่เราอาจจะเผชิญ และเราจะได้รางวัลที่เราอาจจะไม่คาดคิด ยอมรับสิ่งใหม่นะครับ ยอมรับความท้าทาย พร้อมกับความเชื่อมั่นว่าการกระทำของเรานั้นจะนำไปสู่สมบัติที่เราแสวงหา และคุณปรารถนาอะไรที่สุดในชีวิต แล้วถ้าคุณอยากได้คุณจะทำไงกับมัน การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่จะดียิ่งกว่าหากเราได้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์เราเอง หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จลุงตี่ก็ยังมีอีกหลายหลากกลยุทธ์มากที่จะมาสอนแบบบริหารเจาะลึกเลยนะครับ ในแบบฉบับของลุงตี่นี่แหละ มันจะอยู่ในคอร์สเจาะลึกที่เรียกว่า 8x Wealth หากคุณสนใจอยากเรียนรู้ก็ทักทายกันมา หรือในโซเชียลมีเดียที่ลุงตี่มีก็กดไลค์กดติดตามมานะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดไอ้เนื้อหาความรู้ใหม่ๆ คอมเมนต์กันมาก็ได้ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO